แล้วก็สนามหญ้าหน้าบ้านคุณคงจะต้องใช้เวลาเก็บกวาดมันอีกนานพอสมควรเลยแหละ ไหนขอดูหน่อยสิ โห นี่อะไรวะเนี่ย ขยะเหรอ เหมือนเป็นถุงพลาสติกนะครับ ต้นไม้ด้วยอะไรด้วย <laughs> เยอะแยะไปหมดเลยนะครับทุกคน เรามีพื้นที่เท่าไหร่ล่ะ แค่นี้นะโอ้โห อะไรครับเนี่ย แสดงว่าเราน่าจะสร้างได้เยอะมากๆเลยนะ มันค่อนข้างที่จะรกหน่อยนะ แต่ฉันก็แน่ใจว่าคุณจะจัดการกับมันได้ ไม่นานนักหรอกว่านานเลยแหละ นานแน่ๆ นานเลยแหละ ประมาณสัก8 ปีได้อะแต่ผมก็ไม่ออกหรอกนะ ตัดไม้ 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 หินพวกนี้มันเกะกะจริงเอ้ย ตัดไม่โดน ไปครับ กี่ทีวะเนี่ย กี่ทีแล้ว ตีไปกี่ทีแล้วเนี่ย ไม่ได้นับเลย <laughs> 10นี่น่าจะถึงนะเนี่ยทำไปเล่นไป โอ้โห ต้องถอนตรงนี้ออกด้วยนะครับ โอเค มันก็จะทำให้เราเก็บไม้ได้เร็วขึ้น